นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันตั้งสองสาธิตคือเก่า เวลาแลงๆมื้อนี้ฟ้าครึ้มฝนครึ้ม ไปรับนักเรียนมาแล้ว แต่ว่าบ่ตกพี่น้องครึ้มหมดมื้อเลยครึ้มแบบมืดตึ๊บ เอ้า
ไฟสว่างจ้าจัง
เออ เปิดไฟเอามื้อนี้ เมนูบ่มีหยังมากมายพี่น้องมื้อนี้ มีอาหารไทยๆผัดเผ็ดปลาดุกพุ่นแล้วเออ
ไข่เจียว ไข่เจียว
ฮอดไข่เจียวใส่กับ แจ่ว แจ่วกะปิพี่น้อง ใส่กับผักบักแตงบักถั่วมี
มันจะกินไข่เจียวอยู่
บักเขือ เอา ได้ข้าวสวยพี่น้องมื้อนี้ข้าวเจ้า ใส่กันแซ่บๆคือเก่านั่นล่ะ น้องพิมพ์ก็สอบ ไข่เจียว ใส่ผักขาบ่ไข่เจียวบ่ใส่โอ้ยผักเอาออกบ่ต้องเอาออกลูกกินเลย เอาก็ฝากจักหน่อยพี่น้องก่อนที่ชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องทั้งสองสาธิตให้แหน่ฝาก
เดี๋ยวจะพัก เอาเลย
ไว้ จักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องครับเอาแซ่บๆกันเลยบาดนี้ไปเลย ข้าวสวย โอ้
มีจาน
เอาขออนุญาตใส่มือพี่น้องปลาดุก ผัดปลาดุก จวดๆ
น้ำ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 
อืม
จะปิดข้าวมา <laughs>
อืม
ทางไกล
อืม อืม แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง กินหยังก็แซ่บคันบ่ป่วย
ไม่ป่วยกินอะไรก็ได้กินไอติมก็ได้กินทุกอย่างก็ได้
กินได้ทุกอย่างคันบ่ป่วย รักษาสุขภาพให้ดีพี่น้อง ถ้าป่วยมากกินข้าวบ่แซ่บโลด ยุ่มแทงสิพี่น้อง แต่คือเก่า ถั่วตำนำบ่ทัน ตำมาเลย อืม มะเขืออ่อนดี สุปมึงอย่างเนาะ
งำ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 จ้ะ อะ เออ ลิ้น เจ้าอยู่ เจ้าลิ้นเลย
ยำลิ้นอยู่ของเลย
อืม
แซ่บอยู่พี่น้อง ถ้าอยู่ดีไม่แห้งกินหยังก็แซ่บครับ อย่าให้ป่วยเด้อพี่น้องรักษาตัวให้ดีมันกินข้าวบ่แซ่บ
งำงำงำ
<laughs> เปมกินบ่ พอกินเบิดได้ไข่อะ
บ้า
ทอดไข่ ไข่เจียวพี่น้อง เนื้อมันเลย น้องเปรมกินอะไร
ไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์
ไก่ทอดกับแฮมเบอร์เกอร์แต่กินแฮมเบอร์เกอร์เบิ่งไง
แล้ว
กินแฮมเบอร์เกอร์พี่น้องเบิ่งได้ไหม เขากินอย่างไรกินแฮมเบอร์เกอร์
กินไก่หมดแล้ว
กินอย่างไรเขากินอย่างไรพอเคยกิน เนื้อปลาดุกเน้นๆเลยพี่น้อง
อะไรครับ
โอ้กินรุนแรงปานนั้นจน <laughs> แซ่บบ่
อ่ะ แซ่บ แซ่บ
<laughs>
มัน
กินหยังก็แซ่บพี่น้อง อย่าให้มันป่วย ป่วยมันสิกินข้าวบ่แซ่บ อ๋อ พ่ออะไรสมอ
เดี๋ยว
หึ
ยัง
อิ่มเหรอ
ยัง
โอ้ แบบห่อเขา
อืม
อิหยังอะลูก
พ่อกินหมดนะ
หมดเกือบแล้ว
หืม
เกือบ
เนี่ย
โอ้ น้องเปรมกินหมดเลยเหรอ เก่งเลยวะ
กินเกือบครึ่งนึงนะ แฮมเบอร์เกอร์อะ
ไม่ไหว ไม่ไหวก็พอ <laughs> ตาเหลือกตาสน ไม่ไหวก็พอลูก แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุก แกล้มกับไข่เจียวกับไอ้แจ่วกะปิพี่น้อง ใส่ผักสด ยำขวดๆ เอา ฝากพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้ พร้อมกับน้องเปรมกินแฮมเบอร์เกอร์กับไก่เพิ่นว่า <laughs> บรรยากาศค่ำๆ เนาะครับ เมนูแบบรวดเร็ว กินกับหยังก็แซ่บคือเก่าหั่นน่ะพี่น้อง ก็ยังว่าคันมันบ่ป่วย สำคัญรักษาร่างกายให้มันดูดี แล้วก็อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้อง เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ทั้งสองสาทิต จั่งสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ เอาครับผมก่อนลูกเด้อ
สวัสดีครับ